<laughs> ตอนนี้เราเจอตัวช้างที่เราตามรอยมาแล้วแต่ประเด็นคือมันกำลังตีกับ tentacle อยู่แบบอะไรนะสบายใจอะแล้วเราก็ยืนดูอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้เลือดช้างเหลือแค่300แล้วนะครับแต่ tentacle ยังเหลืออีกตั้ง300เหมือนกันเอาแล้วไงเอาแล้วไงอ๋อนี่แน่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 ขอเลือกขึ้นหน่อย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 
โอ้อะ
อ้าวอุ้ยซุยโคพาร์ท
<chuckles>
ซุยโคพาร์ทงอซุยโคพาร์ท
ยังไม่รู้
เวลาเขาบอกซุยโคพาร์ทนะครับขวานมันจะมีรอยเลือดขึ้นมาได้เลยป่ะแล้วยังพุ่งไปโจมตีด้วยนี่ตีไปเลยตีนั่นแหละเออนั่นแหละพุ่งไปตีเลยเออนั่นแหละเยี่ยม
พุ่งไปเลยพุ่งไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย ตีตีทำไมซุยจังมันเป็นงั้น <laughs> ทำไมซุยจังขยับอย่างนั้นนะงงแบบ <laughs> นี่แน่โอเค
อยากกินลูกอมนะแต่ก็กินไม่ได้
<chuckles>
โอ้ย
What
เอา
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวตูนเกิดอะไรขึ้น
เรามาเล่น
<laughs> ไฮบิดาซังคอนนิจิวะวัตาชิวะซันเดย์สวัสดีครับซังครับผมกำลังเข้าสู่เกม
โอ้
Don't Starve Together ไม่อดอยากไปด้วยกัน hololive mod นะครับเปิดมาเนี่ยมีคนไปแล้วหนึ่งศพ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้โดนอะไรตูนโดนผีเหรอ
<chuckles>
ไอ้คุย
ฮะ
ไอ้โดนวรัตเป่าคุยใส่
วอลลัสเป่าคุยใส่อ๋อเป่าไอ้นะไอ้ลูกดอก
ลูกดอก
ใช่
อืม
<laughs> งงเลยเราโอ้ตรงนี้ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันอีกแค่วันเดียวมันจะจบหน้าหนาวแล้วนะก็คือกำลังจะเปลี่ยนฤดูกันแล้วและตอนเนี้ยเหมือนตูนเขาจะไปฟาร์มวอลลัสใช่ไหมเป็นการส่งท้ายหน่อยแล้วมันเกิดกับมาไหมอะตูน
เกิดเพียบเลย
มันเกิดใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปหา <laughs> งงเลยอยู่ดีมีคนเสียชีวิตตั้งแต่ยังไม่ทันพูดเปิดอะไรเลย <laughs> พูดคลิปเลย <laughs> งงเลย อ้าวนี่ไงเจอแล้วคนที่ร้ายตูน <laughs> เย็น <laughs> ตายแล้ว <laughs> ลืมไปว่าหมาป่าน้ำแข็งถ้าตีตายเบิ้ล2ตัวเราจะโดนแช่แข็งอุ้ยเกือบไป
ให้ช่วยไหม <chuckles> อันนี้
ไม่เป็นไร <chuckles>
<chuckles>
เกิดอะไรขึ้น อ๋อวิญญาณ
โดนผี
<laughs> วิญญาณตาม
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว
เอาไอ้
โอ้ย
แป
อ่ะ
เอา
ว <laughs> โดนดาร์กเน็ตตี <laughs> เดี๋ยวตูนจะ2ศพรวดไม่ได้แล้ว
อ้าว <chuckles>
<laughs> ก็ทำไปแล้วแหละ
<chuckles>
เดี๋ยวคราวนี้ตรงไหนเนี่ย
ระหว่างขากลับ
ระหว่างขากลับ
สลายไปแล้ว
เอางงเลยทีนี้ <laughs> double kill นะครับวันนี้เปิดมายังไม่ถึง10เอ้ยยังไม่ถึง5
<chuckles>
นาทีเลย <laughs> double kill ไปเรียบร้อย เย่เข้าสู่ฤดูใหม่แล้วก่อนเดินเลยมีรอยเท้าสัตว์ป่าก็ใช้เลย <laughs> เดี๋ยวออกไปล่าสัตว์ก่อนก็แล้วกันคือตอนนี้เหมือนเล่นคาริโอเป้อะมันต้องอะไรนะมันต้องบู๊บ่อยๆอ่ะ <laughs> มันเป็นตัวละครที่บู๊ค่อนข้างจะง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาอาหารให้เพื่อนๆด้วย เย่ เออใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมจะติดเรียกนางว่าคาริโอเป้นะแต่ว่าใครจะเรียกว่าแคลรี่หรือเรียกโมริก็แล้วแต่นะ <laughs> มันเรียกได้หลายแบบอ่ะอ่านแบบญี่ปุ่นหรืออ่านแบบภาษาอังกฤษ
อืม
โอ้โอ <laughs> ตอนนี้เราเจอตัวช้างที่เราตามรอยมาได้แต่ประเด็นคือมันกำลังตีกับ tentacle อยู่แบบอะไรนะสบายใจอะแล้วเราก็ยืนดูอย่างเดียว
<chuckles>
<laughs> ตอนนี้เลือดช้างเหลือแค่300แล้วนะครับแต่ tentacle ยังเหลืออีกตั้ง300เหมือนกันเอาแล้วไงเอาแล้วไงเจ้าช้างเจ้าตายแน่นอน 100% มา last shot
อืม
<laughs> นี่แน่ อ้าวเอ้ยไม่โดนหรออ่ะโถเอ้ยไม่เป็นไรเมื่อกี้นี้เผลอไปตี tentacle เฉยเลยไม่เป็นไรเราได้เนื้อมาแล้วแค่เอาเนื้อไหม <laughs> แต่ว่าฮานามิต้องการอะไรนะต้องการไก่
อืม
ใช่สำหรับตัวละครเคียร่านะครับเป็นตัวละครที่เวลากินข้าวอะไรก็ตามอ่ะมันจะโดนลดหักไปครึ่งหนึ่งทั้งหมดเลยนะยกเว้นเมนูที่ทำมาจากไก่ <laughs> เป็นตัวละครอะไรนะ KFP ของแท้นะครับคือถ้าหากว่ากินอาหารที่มันทำมาจากพวกไก่อย่างเช่นอะไรนะมีไอ้ honey nugget หรือเปล่า
อืมนี่นักเก็ต
มี honey nugget อย่างอันหนึ่งนะครับคืออะไรก็ตามที่เป็นพวกไก่อย่างเช่นตักกี้อะไรอย่างเงี้ยเวลากินเข้าไปแล้วอ่ะจะได้มากกว่าคนอื่น2เท่าตัวเลยนะคือมันแลกกันคือถ้ากินอาหารประเภทอื่นนะโดนหักครึ่งที่เหลือคือเพิ่มเป็น2เท่าเนอะจะบอสห่าน <laughs> ไปละไม่อยู่แล้ว
อืม
<laughs> ใครบอสห่านไหมอยู่ข้างล่างเนี่ยเกิดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ใครอ่ะเนี่ยตัวตีไหม
อ๋อเอาจริงดิเลือดเหลือ50มัน
<laughs> เคียวเราก็เหลือ 17% แล้วเนี่ยไม่รู้ไหวหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าอ้าวเดี๋ยวบอสมาแล้วนี่ก็ต้องลุยนะ เนอะนี่แน่ชิดเดคุณไซ เนี่ยมา อ่ะตูนก็ตีฮาอย่างห่วงไปแล้วกันส่วนเราก็จะพยายามตอดให้ ไม่ได้ตูนมันเล็ง
เฮ้ย
last shot ไง อ้าวนี่แน่นี่แน่เย้ย 1 2มีเพื่อนตีไกลคนหนึ่งกับมีเพื่อนตีใกล้แบบมันดูลำบากเหมือนกันนะ <laughs> แบบบอสมันตามไปมั่ว1 2มาดูดิตีติดคีที่หนึ่ง damage 200อ่ะโอ้โห200 200 damage <laughs> โอ้ยเจ็บ โอ้ยแค่แคลรี่ก็มีเลือดแค่125โดนตีนิดนึงก็ตายแล้ว ใครหลุดมือป่ะ มา
ใช้สนุก
1 2 200 200 200ตูน damage 68เหรอ อ่ะมันเล็งใครเนี่ยโอ้ยมันดูไม่ออก1 2อ่ะ เย่1 2 270กว่านะครับว่าอย่างที่ว่า270กว่ามันเกิดจากการที่รวมเอ้ยอาวุธหลุด <laughs> บอลหารสามารถทำอาวุธหลุดมือได้นะครับก็คอยดูอาวุธนิดนึง โอ้ยจะตายเอา เลือด 6,000 เหรอ 5% ของ 6,000 ไปเท่าไหร่นะ
อืม
ว้าว
300 300 3 3 3 300ตีบอสตีหนึ่งตายนี่เราได้เลือดกลับมาเต็มหลอดเลย เนอะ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 เรียบร้อยนี่ไงเลือดเต็มเลย <laughs> ตีบอสตายได้เลือดกลับมาเต็ม
<chuckles> อืม
max เลยนะครับเนื่องจากว่าได้เลือดกลับมา 5% จากของตัวบอสนะมันได้มา300ไงทีหนึ่งนี่เลือดเต็ม max แน่นอนอ่ะเก็บน้องไก่ไปให้ใครบางคนดีกว่า
เ
โอ้ย
ทำไมรู้สึกว่าที่บ้านมันดูวุ่นวายเนอะ
อ้าว
<chuckles>
<laughs> ตอนนี้มีคนสติลดแบบหนักหนักนะครับเนอะฟินิก
โอ้
เฮ้
เฮ้ยอะไรเราแกก็อย่างที่บอกก็คือให้อะไรนะให้มันตีทีนึงแล้วเราก็ตีสวนแต่มาสองตัวนี้ก็ดูดีๆแล้วกัน
<chuckles> ไม่ได้ตีไม่ได้
เราตีให้ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าหากเราตีติดคิก
อย่า
ก็ตาย <chuckles>
ก็ตาย
แถวนี้แล้วกันริมน้ำเหรอไม่ใช่ตรงไหนไม่ได้มองไม่เห็น
เออตรงนั้นแหละเออซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเออโอเคนั่นแหละ I'm still alive ตรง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 
อืม <chuckles>
กิกิริกิริวินเดี๋ยวนี้นี่กองไข่เต็มเลย
อืม
<laughs> เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
<chuckles>
เมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้ที่ตูนไปทุบกระดูกตัวเองมาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวทำเป็นหมวกร่มเลย จริงๆวิธีการฝนมันก็มีหลายวิธีนะทั้งการถือร่มเองเสื้อกันฝนเอยหรือว่าจะใช้หมวกร่มก็ได้ซึ่งหมวกร่มที่ว่าเนี่ยต้องใช้ดวงตาเดียขอบที่เราตีกันไปใน part ก่อนนะครับแล้วก็เราโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าเราได้มาอีกอันนึงด้วยจากการที่ตัวตีตัวบอสคลาวนี่ไงเรามีตัวเดียขอบ eyeball เนี่ยทั้งหมด2อันเลยนะครับมัน craft ยังไงนะ เดทป่ะ เดส
อืม
เดสเดสเดสแล้วก็อยู่ล่างสุดเลยนี่ต้องใช้ Deerclops eyeball 1อันกิ่งไม้15อันแล้วก็กระดูกอีก10เอ้ยอีก4อัน <laughs> กิ่งไม้เหรอกิ่งไม้มันหาง่ายนะแต่เราไม่ได้หาเยอะขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวไปเก็บก่อน เข้าสู่เวลากลางคืนกันแล้วนะครับและตอนนี้ผมก็จะมาทำตัวไอเบลล่าก็ได้แล้วต้องใช้ของที่บอกไปเมื่อกี้นี่นะใช้ดวงตา1กิ่งไม้15แล้วก็กระดูกอีก4ส่วนนะครับโอเคทำการ prototype มันขึ้นมาโอเคเท่านี้เราก็ได้หมวกที่ใช้สำหรับรับมือกับช่วงหน้าฝนเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ความจริงเจ้าหมวกอันเนี้ยก็ยังสามารถรับมือกับช่วงหน้าร้อนได้ระดับหนึ่งเหมือนกันใช่ปะมันจะช่วยลดเรื่องของอุณหภูมิได้ โอเค
อืม
ทีนี้เราก็จะใส่หมวกอะไรดีอ่ะใส่หมวกนี้ไปก่อนก็แล้วกันไหนๆก็ได้มาแล้วแล้วก็อย่างหนึ่งคือหมวกวอลลัสอันนี้นะครับเรายังสามารถซ่อมแซมมันได้เหมือนกันนะโดยการใช้ตัว swinging kit อันนี้ทำการซ่อมแซมไป อ๋อขึ้นมา20 เปอร์ <laughs> ขึ้นน้อยแฮะถ้าหากว่าเป็นหินเนี่ยเรียกได้ว่าซ่อมทีนึงเนี่ยขึ้นมาเต็มแบบ 100% เลยนะครับแต่ซ่อมหมวกนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเปลืองทรัพยากรนิดนึง เอ๊ะทำไมกองไฟมัน
<chuckles> สวยงาม
<laughs> กองไฟมันดูสวยๆนะตูน <laughs>
<chuckles>
แหมใช้ skin กันทั่วหน้ากันเลยทีเดียวตอนนี้หมาป่ากำลังจะมาบุกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา standby ไล่มือกัน ไปไกลๆโอเคไล่มือเรียบร้อยเดี๋ยวอาวุธขึ้นมา มาแล้ว บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการทำกับอะไรทั้งสิ้นนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องตีด้วยมือไปก่อน
<chuckles> พูด
เนอะโอเคตีดึงตาย ที่ตีทีดึงตายเพราะว่าตีติดคีนะคือ damage คีมันแรงมากอ๋อ20โอ้ย อ๋อนี่แน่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 ขอเลือกขึ้นหน่อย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 
ว้า
อ้าวอุ้ยซุยโคพาร์ท
<chuckles>
ซุยโคพาร์ทงอซุยโคพาร์ท
ยังไม่รู้
เวลาเข้าบทซุยโคพาร์ทนะครับขวานมันจะมีรอยเลือดขึ้นมาด้วยเลยป่ะแล้วยังพุ่งไปโจมตีด้วยนี่ตีไปเลยนั่นแหละนั่นแหละพุ่งไปตีเลยนั่นแหละเยี่ยมได้เลือดเพิ่มด้วยนะใช่ป่ะ
พุ่งเลยพุ่งเลย
งอดูดิ
ใช่ได้เลือดเพิ่ม20
โอ้
โหได้เลือดเพิ่มแบบโหแบบตีได้ไม่หยุดอ่ะเอาดิตีต่อไปตีต่อไป <laughs> พลัง
เออ วันนี้ไม่ให้เข้าบ้าน
เดี๋ยวเหลืออีกอีกสองตัวเอาเลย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 นั่นแหละนั่นแหละเอาเลยเอาแกเหมาไปเลย
เลือดเพิ่มเลือด
โอ้เพิ่มจนเลือดแม็กกันเนี่ย อ๋องอแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าหากอยู่ในโหมดซุยโคพาร์ทอ่ะแล้วมีผู้เล่นคนอื่นเข้าไปใกล้ๆอ่ะสติลด <laughs> ลดแรงมากเลยนะ <laughs> อ่ะไปดีกว่า รู้สึกว่าทางซ้ายตรงนี้มันจะเป็นโซนที่เหมือนจะมีอุกกาบาตตกเหมือนกันนะคือเห็นตัวหิน moon rock ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวขอวางอะไรแบบสบายๆไว้หน่อยก็แล้วกันก็คือจะมาวางเรือข้ามฟากเอาไว้นะครับ <laughs> อ่ะวางเอาไว้ตรงนี้ ทีนี้เราก็สามารถกระโดดข้ามฟากได้อย่างง่ายดายคือตรงนี้มันเป็นโซนที่มันมีแม่น้ำคั่นไงคือถ้าหากว่าไม่ใช่กูระเนี่ยมันจะไม่สามารถเดินผ่านมาได้ก็ต้องมีการวางเรือไว้แบบนี้นะครับ โอ้โห กลับบ้านมาทีนึงเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ย ทำไมต้องเว้นหญ้าไว้แบบเป็นสี่เหลี่ยมอย่างกับจะบูชายัญ <laughs> ดูดิมีเสาหลักเมืองด้วยนะด้วย <laughs> มีเสาหลักเมืองวางเป็นมุมๆด้วย
ไปถาม
<laughs> ตอนนี้บ้านเราเรียกได้ว่าขยายกันใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย
ไปถามว่าทำนู่น
<laughs> มาเก็บของกันก่อนเมื่อกี้นี้ไปวิ่งหาหินก็ยังหาไม่เจอนะแต่เจอมูลล็อกมาก็โอเคอยู่มีทองกลับมาให้ระดับหนึ่งแล้วก็จากนี้ไปเดี๋ยวคิดว่าไปทำฟาร์มต่อดีกว่าคือฤดูเนี้ยเป็นฤดูที่ผลผลิตจากพวกพืชอ่ะมันให้ค่อนข้างจะเร็วมากเดี๋ยวไปทำฟาร์มรอไว้ก่อนซึ่งฟาร์มหลักๆของผมก็คือจะเป็นฟาร์มพวก grass ก็เป็นพวกหญ้าแล้วก็จะมีกิ่งไม้ด้วยนะครับ <coughs> เย้ย <laughs> เดี๋ยวต่อหน้าต่อตา <laughs> นี่แน่ต่อหน้าต่อตาโหขึ้นมาเฉยเลยนะครับเจ้าตัวมีดบัฟตัวนี้คือเมื่อกี้นี้กำลังทำกำแพงอยู่เลยอยู่มันขึ้นต่อหน้าเลยแล้วมันขึ้นทับไอ้นี่ไหมเนี่ย อ๋อยังโชคดีมันไม่ได้มาขึ้นทับต้นหญ้านะครับแต่ว่าเอ้ยแปลกจังเลยตรงนี้มันไม่ได้น่ามีช่องว่างนี่นะมันเกิดมาได้ไงเนี่ยงงเลยทีเดียว <laughs> ตอนนี้ก็เป็นตัวต้นที่มันจะไว้สำหรับในการฟาร์มเจ้าตัว leafy meat ได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็นเก็บไปก่อนแล้วก็ทีนี้เรามาวางกำแพงกันต่อนะครับตรงนี้จะเป็นห้องที่ผมจะทำเป็นการปลูกเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับหญ้าอย่างเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการกั้นโซนกันซะหน่อยนะครับเก็บเมล็ดตรงนี้แล้วก็วางกำแพงไปแบบ สุดทางเลยก็แล้วกันคือตรงนี้มีการวางเครื่องดับเพลิงไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับวางไว้ตรงนี้จากนั้นก็ปิดเลย
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
อะไรเหรอ
อืม
อ๋อเราเห็นละ
<chuckles>
<laughs> มะเขือเทศยักษ์นะครับ <laughs>
ว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวแบตไอปีกค้างคาวมันจะเน่าแล้วเนี่ยใครก็ได้ช่วยมาทำหน่อย มันแทนอะไรนะไอปีกค้างคาวอะ
อืม
แทนเนื้อธรรมดาเหรอ อ้าวเงียบกันหมดเลย
อืม
<laughs> ไม่มีใครตอบเลย
ไม่มีความรู้
ไม่มีความรู้ <chuckles>
<laughs> เออดีมากอันนี้เก็บได้เลยป่ะมิ
<chuckles> หือ
เก็บได้เลยป่ะ
เก็บได้เลย
เก็บได้เลย
ต้องใช้ค้อนทุบ
ไม่ใช่คือแค่จะเก็บ <laughs> แล้วก็อะไรนะแล้วก็ให้เราอ่ะเก็บอ่ะเก็บมันหมดเลย
อืมเก็บ <chuckles>
เก็บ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 แล้วก็สิ่งนี้นะครับมันคือเอาง่ายๆนะมันเป็นสิ่งที่มันหนักมากจนกระทั่งแบบว่าไม่สามารถถือด้วยมือแบบนี้ได้จะเป็นต้องแบกหลังเอาไว้อย่างนี้เลยนะคือส่วนมือกับส่วนเกราะคือมันจะหลุดออกไปเลยจะไงให้เราหาค้อนให้ทำค้อนไหม ค้อนค้อนค้อนอยู่ไหนวะ
อือฮึ มีอยู่มีอยู่มีนะ
มีอยู่ใช่ไหมโอเคมา ค้อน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 นี่ <laughs> มาก็คือให้เราเอาค้อนนะครับมาทุบไอ้ตัวพวกผลไม้หรือพืชผักที่แบบมันโตเต็มที่อย่างนี้นะนี่เห็นปะมันก็จะได้เป็นเมล็ดแล้วก็ได้มาเป็นตัวผลไม้ของมันด้วยแปะไม่คุ้มเลย
อืม
<laughs> คุ้มปะเนี่ยเนี่ยแปะ แปะอ่ะทุบอ่ะทุบทุบเอาตกต่อหน้าเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยของเต็มของเต็มของเต็ม
<chuckles>
อ่ะทุบสิอ๋อนี่ยังไม่เก็บเนี่ยเก็บก่อนเก็บก่อนแล้วก็ทุบแปะโอเคโอ้ได้มะเขือเทศมาบานเลยนะครับคือมะเขือเทศเนี่ยเหตุผลที่ทำคือทำอะไร
ว้าว กิน อ๋อน้ำมะเขือเทศเอาไว้เพิ่มสติ ได้ดีมาก
เนื่องจากว่าในบ้านแถวนี้มีคนสติน้อยเยอะ <laughs> ลดเร็วเยอะ <laughs> เดี๋ยว
เนอะ นั่นเอง <chuckles>
มันมีสองคนครับคือมี suisei กับมีเคียร่านี่แหละที่อะไรนะมันจะฟื้นสติได้ยากนิดนึง ส่วน suisei ไม่ต้องพูดถึงเลยพอเข้าโหมดไซโคพาสปุ๊บอะมันจะไม่ยอมหยุดจนกว่าสติจะลดหวบเพราะฉะนั้นพอลดเสร็จปุ๊บเป็นไงเหรอต้องหาอะไรฟื้นสติอะก็ต้องวิธีนี้แหละ <laughs> ในที่สุดเราก็หาเจ้าจนเจอ <laughs> ตอนนี้เราจะเจอตัวหินพระจันทร์ที่มันจะเป็นทรงแบบกลมๆแบบนี้นะครับซึ่งถ้าหากว่าเราทำการขุดมันออกมา ขุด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 นี่เราก็ได้เจอกับสิ่งนี้นะครับมันก็คือตัว Celestial Orb ซึ่ง Celestial Orb เนี่ยถ้าหากว่าเราเข้ามาใกล้เนี่ยมันจะมีหน้าเมนูครับขึ้นมาซึ่งก็คือจะเป็นเจ้าสิ่งนี้นะครับมันจะเป็นการ ซ่อมในเรื่องของตัวประตูตอนเริ่มต้นได้ซึ่งทีนี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนในเรื่องของตัวละครกันได้แล้วนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนตัวละครต่อครั้งเนี่ยเราจำเป็นต้องมีสิ่งนี้ด้วยก็คือ Moonrock Idol ที่ต้องใช้ Purple Gem ซึ่งตอนนี้ไม่มี <laughs> เนื่องจากว่าเป็นช่วงแรกของเกมนะครับก็เลยอาจจะยังไม่มีเจ้าสิ่งนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเอาเนี่ยเก็บกลับบ้านไปก่อนก็แล้วกันแล้วก็อย่างหนึ่งคือเจ้าก้อนเนี่ยมีแค่ก้อนเดียวในเกมนะคือถ้าหากว่าเจอแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเก็บกันให้ดีๆด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าหากว่าเราวางเอาไว้บนแผนที่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการแสดงระบุตำแหน่งของตัว Celestial Orb ด้วยนะครับโอเคเก็บ แมงมุม <laughs> ตรงนี้เป็นจุดที่ผมเอารังแมงมุมมาวางทิ้งเอาไว้นะครับแล้วตอนเนี้ยมันโตกันเป็นขั้นที่3ไปแล้วนะเรียกได้ว่าน่ากลัวสุดยอดมาดิตีมา1
จ้ะ
2เอ้ย <laughs> สุยโคพาเลยเหรอไหวไหมนี่สุยโคพาอ๋อมันเล็งเราอยู่เล็งเราอยู่เล็งเราอยู่นั่นแหละดีมากแจหลอยเลยมันเล็งเราอยู่
โอ้ ตีฟรี ตีฟรี
<laughs> ช่วงตีฟรีช่วงตีฟรีช่วงตีฟรีเอาเลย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 อ๋อมหาศาลมหาศาลเป้าหมายที่มาฟาร์มนะครับก็คือเอาใยแมงมุม แต่ว่านั่นเองตอนเนี้ย มันมีแต่ตัวเล็กอะดิตัวใหญ่ยังอยู่ในบ้าน <laughs> ถ้าตัวใหญ่ออกมาแล้วอ่ะความสนุกมันเกิดเลยนะ ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไหวอยู่ไหวอยู่
งอ suisei ตีประมาณ2ทีตายนะครับคือทีหนึ่งก็กระจุกแล้วอ่ะก็80กว่าโอ้โหเยอะมาก เอาไงทีนี้เลือดเรายิ่งน้อยๆอยู่ ล่อมาก่อนล่อมาก่อนล่อมาก่อนเก็บของฟรี
โอ้โหโว้โว้
<laughs> 3ลังอ่ะตรงเนี้ย3ลังอ่ะจัดว่าเยอะมาก
เยอะไป
เยอะไปขนาดต้องวางให้มันห่างๆกันหน่อยละ <laughs> วางใกล้กันก็เป็นงี้นะครับเอ้ยหรือใส่เกาะ อ๋อย อ๋อยอ๋อยอ๋อยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เย่ไม่โดนจ้านี่แน่นี่แน่ มาแบ่งกันโดน <laughs> แบ่งกันโดน <laughs> เลือดเหลือ15 <laughs> ต้องใช้ไซส์แล้วเมื่องานนี้ เอ้ยมันเรียกเราอยู่เร็ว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 เลย แม่บัวมันยังใจดีนะที่แบบว่าเวลามันเล็งใครคนใดคนหนึ่งแล้วว่ามันจะไม่สนคนอื่นสักเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าต้องตีสักพักหนึ่งอะถึงมันจะสน เนอะไอสองตัวนี้ ตีนะขอเลือดเพิ่มหน่อย อุ้ยชา นี่ขอเลือดเพิ่มหน่อยนะได้เลือดกลับมา 5% จากแม็กเลือดของศัตรูนะครับก็คือเลือด100เนี่ยก็ได้กลับมา5 <laughs> แต่เลือดเรามีแค่นี้ไหวไหมเนี่ย อ่ะตอนเนี้ยเราต้องเข้าไปข้างในให้ได้อะเพราะว่าเนี่ยมันมีตัวใหญ่เงี้ย
โอ้ย
ไม่สกอ
เกาะฉันแตกไปแล้วเมื่อกี้
นี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย โอ้ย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 ไหวไหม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  มาช่วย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  มาขอตุ่มเบกันเนี่ยตีกันอยู่เนี่ย เซ็ง ไปเลยไปเลยไปเลย ตีตีทำไมซุยจังมันเป็นกัน <laughs> ทำไมซุยจังขยับอย่างนั้นงงแบบ <laughs> นี่แน่โอเคแล้วเราก็จะได้รัง spider กลับมานะครับก็เอาไปทำการวางต่อเลี้ยงกันต่อ ซึ่งคราวหน้าเดี๋ยวต้องวางให้ห่างหน่อยละคืออันนี้พยายามวางให้ห่างกันนิดนึงแต่รู้สึกจะห่างไม่พอต้องให้มันไกลกว่านี้ โอ้โหดีบูเลยเหรอ <laughs> ซุยจังโหมดซุยโคพานะครับโหดโหด
<chuckles>
อยู่นานด้วยนะตีตีตีเรื่อยๆ <chuckles>
คือตีหนึ่งทีได้สติฟื้นกลับมา10หน่วยใช่ไหม
ใช่
แล้วมันก็ฟื้นฟื้นฟื้นอยู่อย่างนั้น
<chuckles>
<chuckles>
มา นี่แน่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 เอ้ยรังมันไม่ได้เลือดอะ <laughs> ตีรังไม่ได้เลือดอะโอ้น่าเสียดายมันนับแค่ object ที่เป็นมอนเท่านั้นอะน่าเศร้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย
โว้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 
มา
น่ากลัว
สายจะพังแล้วเนี่ยมาใช้คุ้มเลยเอาลุย ขอแค่มี suisei กับมีคาเรโอเป้นะเท่านี้ก็เคลียร์รังไอ้หมูได้หมดแล้ว
<chuckles>
ในที่สุด <laughs> เกือบลืมไปเลยว่าวันนี้วันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนะแต่ตอนนี้ก็เราก็ได้มาแล้วกูเมอร์ฟลาเวอร์มาเจ้าหนูน้อยจะพากลับบ้าน หวังว่าจะไม่โดนอะไรฆ่าตายนะ <laughs> คือตรงนี้มีทั้งรูถ้ำที่ตัวมันลงมาแล้วเหรอตรงเนี้ย
ลงแล้ว
ไม่น่ามันเปิดอยู่นะครับ ก็เลยมีค้างคาวออกมา แล้วก็เมื่อกี้เห็นหมูป่าด้วย เนื่องจากว่าเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงแล้วนะ เจ้าหนูน้อย เราจะพาเจ้ากลับบ้านนะ เจ้ากูเมอร์นะครับ มันจะมีการผลิตเมือกที่เราก็กินลดค่าสติได้ เอาเป็นเชื้อเพลิงก็ได้ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยยังสามารถฟื้นค่าสติที่ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดแบบอะไรนะ เอาไว้ยืนตอนกลางคืนได้
คูเมอร์คิดถึงจังเลย
คิดถึงเหรอเพิ่งจะเจอกันครั้งแรก <laughs> ในโลกนี้นะ <laughs> เดี๋ยวไม่บอกว่า
<chuckles>
I love you กูเมอร์ล่ะ I love you Carry
<chuckles>
<laughs> กันนี้ก็จะเป็นตัวดอกไม้กูเมอร์ flower นะ ที่เราต้องไปเอาจากตัวแท่นรูปปั้นของตัวกูเมอร์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าตัวกูเมอร์มันตายอีกรอบหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องกลับไปเอาที่เดิม <laughs> ไม่เอาแล้วนะ เก็บครั้งเดียวพอ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ฟาร์มมะเขือเทศ เป็นไงบ้างเนี่ยฮะ
มีมะเขือเทศ
<laughs> แล้วอันไหนเหรอ อันนี้เหรอ ต้นใหญ่หมดเลย งอ
เย่
ต้นใหญ่หมดเลย อ่ะ เชิญเก็บตามสบาย <laughs> นี่ อ่ะ นี่ อันนี้จะเป็นน้ำมะเขือเทศนะครับ ที่กินเข้าไปแล้วจะเพิ่มค่าสติเท่าไหร่นะ
33การ์ตูน
33เหรอ minimum
33
โอ้ เต็ม max เลย <laughs> กินทีหนึ่งนี่ค่าสติผมเต็ม max กันเลยทีเดียวนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรามาจัดบ้านกันครั้งสุดท้ายแล้วมาปิดไลฟ์กันเลยดีกว่า เอ้ย ปิดคลิปกันดีกว่า
ทำไมมีแต่มะเขือเทศ
<laughs> คิดเหมือนกันตูน
<chuckles>
คือเราพากูเมอร์กลับมาบ้านใช่ปะมาดูอีกทีนึง อ้าวมะเขือเทศเต็มบ้านเต็มเมือง <laughs> แล้วดูดิ
<chuckles>
จะปลูกต้นใหญ่ทำไมเนี่ย <laughs> ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ทั้งนั้นเลย <laughs> โอเคครับ
<chuckles>
ตอนนี้เราก็ อีกประมาณ 4 วันเนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าร้อนกันแล้วนะ ซึ่งใน part หน้าก็คงจะได้ไปตบบอสมดกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นครั้งแรกสำหรับโลกนี้แหละเนอะ และสำหรับตัวกูเมอร์ก็เป็นตัวสัตว์เลี้ยงน้อยที่เราก็สามารถเอามาฟื้นค่าสติได้ แล้วก็ยังสามารถเก็บเรื่องกับเมือกของมันได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ดีกว่า เดี๋ยวถ้าหากว่าจากนี้ไปอ่ะในเรื่องของการเปลี่ยนตัวละครนะครับ คือตอนนี้เราต้องการเรื่องเกี่ยวกับ Purple Gem ซึ่ง Purple Gem ตอนนี้เราฟาร์มกันไม่ค่อยได้ คือมันเป็นแค่ช่วงแรกช่วงเริ่มต้นแล้วเนอะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเปลี่ยนตัวละครเนี่ยก็ขอให้รอกันไปก่อนกันละกันนะครับ ถึงจะสามารถปรับเปลี่ยนได้แบบรัวๆแล้วเนอะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนนี้เคียวของแคลรี่เหลือแค่ 4%
อืม
เหลือแค่ 4% อ่ะใช้ได้อีกประมาณสัก8กว่าครั้งแล้วมั้ง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใช้งานได้กี่ครั้งแล้วนะ แต่ว่าพยายามประหยัดประหยัดหน่อยกันละกันนะครับ แล้วก็ถ้ามีของเพิ่มเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาทำเคียวกันอีกทีนึงกันละกัน อย่างที่บอกไปว่าเคียวต้องใช้ไอเทมอย่างละ6เลยนะ เรียกได้ว่าใช้ของเปลืองกันสุดๆเลยนะครับ <laughs> โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ ขอตัวแค่นี้ก่อนกันละกัน ใน part หน้าเป็นไรไปก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน่ บ๊ายบาย
เย่